อรุณสวัสดิ์ เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 3 กันยายน 2568 ใจที่เปิดกว้าง ย่อมพบพลังชีวิตใหม่เสมอ ฉันรู้ว่า สิ่งที่ควรทำจงทำให้เต็มที่ แล้วเปิดใจรับผลลัพธ์อย่างสงบ ทุกชีวิตล้วนมีพลังในตน สิ่งเดียวที่ปิดกั้นเราได้มีเพียงตัวเราเอง สรรพสิ่งในโลกแปรเปลี่ยนไม่แน่นอน สิ่งใดที่เรายึดติด สิ่งนั้นจะผูกมัดเราไปตลอด หากเปิดใจมองให้กว้างและวางลงได้ ยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่ปล่อยให้ตัวฉันติดอยู่ในภาพลวงตาของเปลือกนอก หลายสิ่งแค่ทำเต็มที่ก็เพียงพอแล้ว ปล่อยวางการหยั่งคำนวณ วางความกังวล และวางการยึดติด เปิดใจให้กว้างจนเป็นนิสัย ปัญญาก็จะกลับคืนมา สุดท้าย ชีวิตจะเยียวยาได้เฉพาะผู้ที่ยินยอมจะช่วยตัวเองเท่านั้น ทุกขณะที่เกิดขึ้นในชีวิต คือการพบพานโดยไม่ได้คาดฝัน จงใช้ใจเปิดรับต่อชะตาที่ขึ้นขึ้นลงลง ยอมรับสิ่งที่เข้ามา ทนุถนอมสิ่งที่อยู่กับเรา ทำให้ดีที่สุด และขอบคุณในทุกสิ่งที่ได้รับ เปิดใจรับทุกการเปลี่ยนแปลง สมาธิตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดี และเมื่อสายลมพัดมา เราจะโบยบินพุ่งทะยานสูง 90,000 ลี้ได้เอง เมื่อเปิดใจรับผลลัพธ์ทุกประการ ชีวิตจะลื่นไหลดั่งสายน้ำ และความสุขจะไหลคืนมาเอง อรุณสวัสดิ์ ชีวิตมีไว้มิใช่ให้ใช้อย่างรีบเร่งร้อนรน แต่จะต้องไปสัมผัสถึงความรู้สึกในขณะที่เดินทาง เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางหุบเขาและท้องนภา สงบนิ่งคือกระจกสะท้อนใจของฉัน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางผลได้ผลเสีย เพียงมีหนึ่งจิตแห่งความดีงาม ก็เพียงพอจะสร้างความสุขได้ยาวนาน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางสายน้ำและขุนเขา เรามักจะได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของเราเอง โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ 17 กรกฎาคม 2568